ครับ มาแล้วครับกางเกงแฟชั่นเอวยืดครับงาน USA นะครับ ของเพิ่งเข้ามานะครับ สวยๆทุกตัวเป็นงานที่เราคัดเกรดนะครับ คัดเกรด A นะครับ เรารีดมาเรียบร้อยนะครับรีดมาเรียบร้อยแล้วก็ยิงป้ายให้เรียบร้อยดูสวยงามนะครับ สินค้าที่เราคัดต่อหัวผ้านะครับลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวแรกเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห ลายเสดี่ยวแห้วเหลือเกิน สวยจริงๆโอ้โห ลาย หัวผ้าล้วนๆนะครับหัวผ้าล้วนๆโอ้ตัวต่อไปโอ้โหลายทหาร โอ้สวยสุดครับขาจ้ำด้วยนะครับขาจ้ำ ขาจ้ำเป็นงานที่ขายดีนะครับเป็นงานที่ขายดีนะครับ สวยทุกตัวเป็นแบบแฟชั่นทุกตัวนะครับแบบแฟชั่นนะครับ บางตัวชายก็ได้หญิงก็ใส่ได้นะครับ36 38 40ก็เยอะนะครับไซส์ใหญ่ๆโอ้โหตรงนี้แก๊ปครับ โอ้โห สวยสวยสุดๆเป็นงานที่เราขายได้ทั้งปีนะครับขายได้ทั้งปีนะครับเอวยืดๆขาจ้ำๆเนี่ย สวยทุกตัว สไตล์เนี้ย เอวยืดๆขาจ้ำๆชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะครับสวยทุกตัวเลยนะครับ เป็นงานที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิเราคัดมาเรียบร้อยสินค้า เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับโอ้โหนี่เอวยืด สียีนนะครับสียีนสวยๆเป็นคาโก้คาโก้ขาจ้ำ โอ้โหสวยจัดสวยจัด เกรดผ้าระดับเกรด A นะครับเกรดผ้านี่เกรด A เลยนะครับสวยๆทุกตัว โอ้โหนี่อะไรนี่ H&M ก็มีนะครับ H&M ก็มาโอ้โห สายใหญ่ดีด้วยเดียวประมาณ38 40นะครับใครมีลูกค้าตัวใหญ่อยู่จับได้เลยนะครับ สวยทุกตัวโอ้โหนี่ผ้าฝ้าย โอ้โหดูแบบดิแบบแฟชั่นสวยสุดๆเลย ดูต่อไปเนี่ยผ้าเว็บพอยต์ ทรงนี้เป็นเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดจะเป็นสินค้าที่ขายง่ายนะครับแล้วก็เอวผูกอย่างนี้สวย โอ้นี่สีชมพู สวยสุดๆนะครับ ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่อยู่เขาจับได้เลยนะครับ34 36 38 40เยอะมากนะครับ ไซส์ใหญ่ๆก็ไปจับราคาขายได้เลยนะครับ โอ้ยสวยจริงๆนี่เอวยืดให้เป็นคาโก้นะครับเป็นคาโก้เป็นขาจ้ำ เป็นรวมผ้านะครับรวมผ้า โอ้สีดำนี่ทรงกระบอก โอ้สวยจริงๆสวยจริงๆเป็นงาน USA นะครับเป็นงาน USA นะครับ สวยๆทุกตัวเกรดผ้าแล้วก็เกรด A เลยนะครับ โอ้โหนี่ก็สวยผ้าบางๆชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะครับ โอ้สีเขียวขี้ม้า สวยทุกตัวโอ้นี่ก็ฝ้ายสีเหลือง ขาบานๆขาบานๆนี้ก็ขายดีนะครับขาบานๆ โอ้ สวยจริงๆสวยจริงๆ นี่ผ้าฝ้ายอีกแล้ว โอ้โหนี่ก็สวยผ้าฝ้าย มีสกรีนด้วยนะครับสกรีนก็สวยนะครับโอ้ยสีฟ้าสวย เป็นหัวผ้านะครับย้ำว่าเป็นหัวผ้าครับนี่ไซส์ใหญ่นี่ก็เอว40ไซส์40นะครับใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่อยู่หาไซส์ยากๆอยู่จับได้เลยนะครับ สวยทุกตัวสวยทุกตัว เราดูตัวใหญ่อีกสักบัดหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านนะครับมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ โอ้นี่สีเขียวขี้ม้า เอาขาเด็ดเด็ด โอ้สวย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  นี่สีดำ ผ้าฝ้ายก็ ผ้าฝ้ายก็ไปจับราคาได้นะครับผ้าฝ้าย โอ้สวยทุกตัว เป็นแบบแนวแฟชั่นนะครับแนวแฟชั่นนะครับขายได้ทั้งปี สินค้าไม่เคยเอานะครับ สวยทุกตัว โอ้โหนี่ก็ ขาจ้ำขา จ้ำคาโก้กระเป๋าข้างครับโอ้โหสวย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  โอ้โหนี่ทรงทหารสหารแฟชั่น ดูยืดยืด ขาจ้ำจ้ำ โอ้สวยจริงๆ ใครที่ขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับขายในแนวนี้จัดได้เลยครับสวยทุกตัวนะครับ โอ้ในลายสกอตโอ้วินเทจดีมากเลย เขียวทหาร โอ้สวยทุกตัว สวยทุกตัวนี่ก็ไซส์ใหญ่ขาบานๆนะครับนี่เอวประมาณ38 40เอวยืดๆนะครับ ยืดๆขายง่ายๆครับการจำกัดไซส์มันจะน้อยครับการจำกัดไซส์มันจะน้อย โอ้นี่ก็เอวยืดด้วยผูกได้ด้วย ขาจำๆนะครับ โอ้สีชมพู สวยเลยสวยเลย สีกรม ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับนี่ก็เอวไซส์40โอ้ยไซส์ดีไซส์ใหญ่ แฟชั่นทหาร นี่ก็ไซส์เอวประมาณ38 40สวยจัดทรงคาโก้มีผูกปลายขาด้วยแบบเป็นแบบแนวแฟชั่นนะครับขายได้ทั้งปีนะครับ โอ้โหนี่ก็ทหารอีกแล้ว ยืดยืดผูกได้ ขาจ้ำ โอ้โหสวยจริงๆ สวยทุกตัว เป็นงานที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ ขายได้ทั้งปีขายได้ทุกตลาดนะครับ สวยจริงๆโอ้โหนี่เลยโอ้โหนี่ Calvin Klein ก็มาครับ Calvin Klein ก็มา โอ้โห ส่งขาบานๆ สวยจริงๆ โอเคครับสินค้าก็มีตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับก็สินค้าก็ในแนวนี้นะครับนี่ ตัวอย่างประมาณสัก 40-50 ตัวนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ